สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของเวอร์แพนสูตรใหม่นวัตกรรมใหม่นะครับประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนแล้วก็ไคโตซานโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและที่สำคัญครับสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาอยู่ที่หมู่เจ็ดครับบ้านหนองป่าหมากตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีที่นี่ครับเจ้าของสวนเขามีทุเรียนนะครับอายุ ยี่สิบ ปีก็มีนะครับ ห้าถึงหก ปีก็มากมายเรียกว่ารวมๆกันตายเมื่อไหร่ก็ปลูกทดแทนกันมาแล้วที่สำคัญครับเขาใช้คู่หูมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อบำรุงดูแลรักษาต้นที่มันป่วยที่มันเสื่อมโทรมลงไปแล้วที่สำคัญอีกครับเขาบอกว่าใช้เวอร์แพนนะครับนวัตกรรมสูตรใหม่ที่เรียกว่าเห็นผลทันใจเนี่ยนะครับเห็นดอกทันทีเหมือนกันหลังจากฉีดพ่นไปแค่ครึ่งเดือนเองก็รู้แล้วว่าสุดยอดจริงๆสำหรับนวัตกรรมใหม่เป็นอย่างไรนั้นครับมาติดตามกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีสองท่านครับ ครับผม
ครับจ้ะ
อยากให้เจ้าของสวนได้แนะนำชื่อสักเล็กน้อยครับ
โอ้ผมชื่อสังเวียนบุญขจรครับ ชื่อเวียนครับ
พี่เวียนนะครับผมขออนุญาตเรียกพี่เวียนนะครับ
เวียน ครับ
ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับเรียนเชิญครับแนะนำตัวด้วยครับ
สวัสดีครับผมปรัชญพลอนันทนบรินทร์นะครับ
พี่ที่ปรึกษาครับทำไมถึงพาผมมายังสวนแห่งนี้ครับ
ของป๋าเนี่ยครับตอนที่ผมมาเจอใหม่ๆเนาะก็ดีต้นนะใบไม่ค่อยสวยครับเป็นใบแห้งก้านก็
เป็นการทูบเออ
เป็นก้านทูบ
ครับ
แล้วเปลือกต้นของเขาเนี่ยจะแห้งมากเลยครับ
ตอนนี้ที่เข้ามามาประมาณปีไหนครับตอนที่เราเข้ามานะ
ปปีที่แล้วนะป๋าเนาะ
ปีแล้วครับปีหกเจ็ด
มาเปิดใจป๋าเพราะป๋าก็ใช้ร้านเกษตรอยู่ก็เอาให้สุดก่อน
อ๋อ ก็มาเปิดใจเอาเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ว่าใช้พระเวียนครับตอนที่เราปลูกเนี่ยทั้งหมดมีกี่ต้นครับเนี่ย
ทั้งหมดก็อยู่ประมาณ รวมๆทั้งเล็กทั้งใหญ่ประมาณสองร้อยต้นครับประมาณนี้ครับครับ
สองร้อยต้นนะครับ ก็หมายความว่าสองร้อยต้นนี่ก็เป็นทุเรียนพันธุ์
หมอนทองซะส่วนใหญ่
หมอนทองนะครับตอนนั้นน่ะตอนที่มันเกิดปัญหาน่ะก่อนหน้านั้นน่ะเราใช้อะไรมาบ้างครับ
หลายอย่างครับ ใช้เยอะมากอ่ะ ไม่รู้อะไรใครว่าดีผมก็ใช้หมดอ่ะ
เยอะจนจำไม่ได้
ใช่ครับ
ใครมาบอกอะไรก็ใช้ไปหมดเลย
ใช่ครับ
จนทำให้ทุเรียนของเราเป็นไงครับต้น
มันก็โทรมมันก็แบบไม่ได้ผลใบก็ร่วงบางใบก็บางได้ดอกก็ไม่ค่อยดี แล้วลูกก็ไม่ค่อยได้น้ำหนัก ยิ่งปีที่ผ่านมายิ่งไม่ได้น้ำหนักเลย
ก็ถือว่าสิ่งที่เราประสบมาก็คือเราใช้ทุกอย่างใครบอกดีใช้หมดจนมาเจอโค้ชของเรานะครับโค้ชของเราเขามาบอกว่าไงครับ
ใช่ครับ ก็บอกว่าให้ลองใช้ดูผมก็ลองใช้ดู
ครับ ตอนนั้นใช้อะไรครับคู่หูมหัศจรรย์
ก็คู่หูพัฒจันทร์ใช้เวิร์กแพนใช้ไคโตซานสองอย่าง
ครับ
แล้วก็ทางดินก็ใช้พวกปุ๋ยยิงเกษตรครับใช่
แล้วตอนนั้นเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับหลังจากเราใช้ไปกี่วันกี่เดือน
มันรู้สึกว่ามันตอบสนองเร็วอะครับ เราพ่นไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหรือห้าวันหรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันรู้สึกว่าใบมันสดชื่นแล้วใบมันจะเขียวขึ้น
อาทิตย์เดียวก็เห็นเลย
เออแล้วก็ตามต้นตามเรื่องก็พ่นลงดินมั่งอะไรมั่งเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นเยอะเลย
ต้นที่เป็นแผล
ก็มันก็เป็นดีขึ้นก็หาย แล้วเปลือกก็รัดดี
รัดดีขึ้นนะครับเอาละครับนั่นคือส่วนของที่เราเข้ามาใช้คู่หูที่เรียกกันว่าสูตรเดิมก็ว่าได้ถูกไหมครับขณะนี้บริษัทได้มีนวัตกรรมเวอร์แพนสามเกลอสูตรใหม่เนี่ยซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนนะครับแล้วก็ไคโตซานโอลิโกแซคคาไรด์เนี่ยพร้อมทั้งหญิงเกษตรตอนนี้ป๋าเวียนเราได้ใช้
รัดเร็ว ครับ
หรือยังครับ
ใช่แล้วครับใช่ไปครั้งสองครั้งแล้วครับ
ใช้ไปสองครั้งแล้ว
ครับ
แล้วตอนนั้นพอใช้แล้วเนี่ยใช้เพื่อต้องการอะไรครับ
ต้นดอกยังไม่พอต้นแล้วบางต้นก็ไม่ออกเลยแล้วมาใช้ไปสองครั้งแล้วออกดอกเต็มต้นเลย
ที่เราเห็นเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่คือจากการใช้ประมาณสองครั้ง
สองครั้งครับ
อันเดิมเราก็ใช้สูตรเดิมแล้วว่าดูแลรักษาบำรุงมาถูกไหมครับ
ตัวเดิม ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เราก็มาใช้เพื่อที่จะให้เกิดดอกถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ถ้าเราเห็นอย่างเนี้ยในฐานะที่ป๋าเวียนเห็นมาเนี่ยแตกต่างกับเมื่อก่อนยังไงไหมครับ
เยอะเลยก่อนนี้ไม่เคยไม่เคยเป็นแบบนี้ไม่เคยออกมาแบบนี้แต่พอเรามาใช้คู่หูมารู้สึกว่าทุกกิ่งออกหมดอ่ะ
เป็นที่แปลกใจมากเลย
ใช่ครับ
เพราะหลังจากที่เราบำรุงดูแลมาด้วยนวัตกรรมใหม่เนี่ยนะครับก็เห็นดอกชัดเจนเลยถูกไหมครับเห็นป๋าตอนเมื่อกี้บอกว่ามีบางต้นที่คนอื่นเขาออกเขาไม่ออกเนี่ยป๋าทำยังไงครับ
ใช่ ผมก็ขีดตัวนี้แหละ
อ๋อเหรอฮะซ้ำเข้าไป
ซ้ำเข้าไปอีก
ก็ออกขึ้นมาอีก
มันก็ออกอีก
แล้วเราได้มีความรู้สึกอย่างเนี้ยกับความพิเศษของสูตรใหม่เนี่ยเรามองอย่างนี้แล้วเราคิดว่าเกิดจากการที่เราสะสมมานานแล้วก็มาเจอกับสูตรใหม่ที่มีทรงพลังอย่างเนี้ยเราอยากจะบอกใครไหมครับว่าสิ่งที่เราเจอด้วยตัวของเราเองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหมาะสมแก่การทำการเกษตรโดยเฉพาะผู้ปลูกทุเรียน
ก็จะให้แนะนำว่าให้ลองใช้ดูว่ามันจะเหมือนของผมไหมของใครที่ว่ายังไม่ออกดอกลองดูครับแต่ผมเชื่อหรือหรือใครจะมาดูที่สวนผมก็ได้
ครับ ผมถามนิดนึงเมื่อก่อนตอนที่เราเคยใช้เคมีบำรุงรักษาเยอะๆอะที่ฟังเข้ามามากหลากหลายจนเราจำไม่ได้นะแล้วเราเป็นยังไงครับพอเรามาใช้ตรงนี้ต้นทุนมันต่างกันไหม
ต่างกันทีนี้ว่าต้นทุนรู้สึกว่าถ้าเราใช้ดูคือว่าผลิตภัณฑ์ก็ราคาสูงจริงแต่ส่วนผสมแล้วก็ตอนที่เราใช้อะไรเงี้ยคือมันไม่ต้องหลายอย่างไม่ต้องยุ่งยากอ่ะมีแค่สองอย่างถ้าเราใช้ของผลิตภัณฑ์อย่างอื่นนะนะไม่ต่ำกว่าสามหรือสี่อย่างไม่บวกก็ยาลาฆ่าแมลงนะเฉพาะฮอร์โมนอย่างเดียว
อ๋อ ครับ อันนี้โค้ชได้บอกไหมครับว่าส่วนอันเนี้ยสามารถผสมเคมีต่างๆลงไปแล้วไม่เกิดการจับตัวเป็นก้อน
แต่ก่อนใช่ไหมพวก
บอกครับบอก
บอก
พวกออยพวกน้ำมันพวกเนี้ยใส่ได้เลย
อ๋อเหรอฮะ ได้เลยนะครับ
จะไม่ติดหัวครับ
แปลว่ามันง่ายขึ้นใช่ไหมครับ
ครับผมก็ใช้แต่สองอย่างเดี๋ยวก็ยาฆ่าแมลง
อ๋อ
<laughs> ตัวอะไรกินแบบเพี้ยไฟผมก็พ่นเพี้ยไฟหนอนกินผมก็พ่นหนอนผมสองอย่างนั้นแหละมากอย่างแล้วก็ไม่ไหวอะ
ก็ถือว่า
แรง
นี่เป็นคำพูดที่ออกจากปากป๋าเวียนนะครับซึ่งท่านก็ปลูกมาเป็นยี่สิบปีเป็นรุ่นแรกๆที่ทำให้เห็นว่าการปลูกทุเรียนนั้นนะครับมาตอนแรกมันยุ่งยากมากเลยตอนนี้ก็ลดความยุ่งยากลงไปถูกไหมครับ
ครับ
ในฐานะของโค้ชที่ปรึกษาป๋าเวียนมีอะไรอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนเกษตรครับว่าของเรานั้นใช้ง่ายแล้วก็ละลายไวเห็นผลทันใจที่สำคัญมันสามารถผสมร่วมกับเคมีบางตัวและทำให้เรียกว่าไม่อุดตันหัวใจก็ว่าได้ครับผมเชิญนะ
ก็คือเกษตรกรนะครับ ก็คือบางครั้งเนี่ยเราใช้เวอร์แพนนะแต่ก่อนมันจะมีพวกน้ำมันพวกเนี่ยบางตัวที่เราใช้ร่วมกับคู่หูเราไม่ได้ครับแต่สูตรพัฒนาใหม่ครับมันจะใช้ร่วมได้หมดเลย อีกอย่างก็คือตัวนี้มันจะเข้มข้นมากครับเราก็จะลดพวกสารที่พวกเติมเติมเติมส่วนมากเกษตรกรต้องเติมฮะฮอร์โมนสาหร่ายสารใบปุ๋ยเกล็ดพวกเนี้ยแล้วก็เกษตรกรก็จะค่อยๆถอดออกถอดออกถอดออกแล้วทีนี้ก็ลดต้นทุนลงได้อย่างอ่ะบริษัทก็จะมีโบนัสเงินคืนให้กับเกษตรกรด้วยครับก็จะมีการลดต้นทุนลงไปอีกอีกอย่างป้าเนี่ยใช้ดีนะฮะที่แรกก็ ไม่แนะนำใครอะป๋าว่าให้ใช้ให้แบบเห็นผลลัพธ์ก่อนคือตอนนี้ก็คือมาเองนะครับมาดูเองเลย
ครับ มาดูเองนะครับ
ครับเป็นที่ปรึกษาแล้วป๋าก็ได้โบนัสตรงนั้นได้ก็ลดต้นทุนลงมาอีกครับ
โอ้โหนี่ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จเบื้องต้นป๋าคาดว่าปีนี้ที่เรามองทั้งหมดเนี่ยเห็นดอกอย่างนี้ผลผลิตเราคาดว่าน่าจะมีสักอย่างไรดีในหัวใจของเรา
ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้เท่าไหร่ <laughs> เพราะว่ามันยังไม่เคยยังไม่เคยเจอไงคือให้มันผ่านไปก่อนจะรู้แล้วปีต่อไปเราจะกะถูกเลยว่า
ครับแต่แล้ว กะถูก
ครับ
นั่นก็ถือว่าตอนนี้ได้ดอกมาก็เห็นแล้วว่ามีความสุขตรงนี้เดี๋ยวครั้งต่อไปบำรุงเพิ่มเติมรับรองได้ว่าต้องตามมาดูกันแหละครับว่าเป็นอย่างไรอย่าลืมนะครับท่านพี่น้องเกษตรกรครับบางครั้งของดีๆของที่มีพลานุภาพอย่างนี้นะครับที่ทำให้เกษตรกรนะครับมีความยั่งยืนด้านการเกษตรลดต้นทุนอย่างนี้ก็มักจะมีผู้ปลอมปนเลียนแบบที่สำคัญครับการเลียนแบบนั้นเลียนแบบเสมือนด้วยนะครับแต่คุณภาพแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดสิ่งสำคัญคือขอให้มั่นใจครับบริษัท World Class Innovation นั้นยังยืนหยัดเพื่อให้พี่น้องได้ยั่งยืนกับการเกษตรต่อไปกับ World Plant นะครับทั้งสามเกลอ World Plant นวัตกรรมใหม่นี่คือหัวใจของคนไทยที่จะดิ้นต่อไปอย่างมีพลานุภาพครับวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะมาติดตามผลการทำงานของ World Plant นวัตกรรมสูตรใหม่อย่างเข้มข้นเข้มแข็งต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ